โหลสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ มาพบ All Star Tower Defense อีกเช่นเคยนะครับนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า Baraggan นั่นเองนะครับ แต่ว่าเป็น 5 ดาวนะครับนะ ตัวละครที่อยู่บนไหล่ผมนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวละคร Baraggan เนี่ยเป็นแบบตัวละครที่ได้จากอีเวนต์นะครับนะ damage เนี่ยอยู่ที่ 1,250 นะครับ ระยะอยู่ที่ 40 แล้วก็ความเร็วในการโจมตีอยู่ที่ 7 วิ ไม่โจมตีแอร์นะครับ แล้วก็ค่าวางอยู่ที่ 750 นะครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่มี leader นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการได้ทางฝั่งของตัวละครตัวนี้กันก่อนเลยนะครับนะ ให้เดินมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็มาทางด้านนี้นะครับ ซึ่ง Baraggan เนี่ยใช้ candy ในการซื้ออยู่ที่ประมาณ 40,000 candy นะครับ 40,000 candy นะ เราก็สามารถกดซื้อไปได้เลยนะครับนะ ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยก็คือเราต้องฟาร์มแบบจากอีเวนต์นะครับ ฟาร์ม candy จากอีเวนต์แล้วก็มาซื้ออีกทีหนึ่งนะครับนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละคร trade นะครับ ตัวละคร trade นะครับ สามารถ trade ได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูทางฝั่งของตัวละครสักครู่หนึ่งนะครับ เลื่อนมาทางนี้เลยนะครับนี่นะครับ สามารถ trade ได้นะครับ ตัวละครตัวนี้ ตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นเวล1นะครับ ที่ผมได้มานะ แล้วก็เราสามารถกด evo เขาได้เลยนะครับ เดี๋ยวกด evo ตรงนี้นะครับ กด evo ตรงนี้เนี่ยก็คือเราต้องมีวัตถุดิบตรงนี้นะครับ วัตถุดิบตรงนี้นะ 60,000นั่นเองนะครับ 60,000 candy นะครับนะ 60,000 candy ซึ่งผมยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสักครู่หนึ่งนะครับ ก็คือพอเรามี 60,000 candy เนี่ย เราสามารถกดซื้อตรงนี้เลยนะครับ กดซื้อตรงนี้ได้เลยนะ แต่ว่า candy ผมยังไม่มากพอนะครับนะ เดี๋ยวทำการไปเริ่มรีวิวข้อเลยดีกว่านะครับนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้เข้ามาเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ เดี๋ยวผมทำการเริ่มวาง Baraggan ไปเลยนะครับนะ วางรอบแรกเนี่ยก็เป็นแบบ circle รูปแบบใหม่เลยนะครับ circle รูปแบบใหม่เลยนะ แล้วเดี๋ยวผมทำการเสก monster มาเลยนะครับ เพื่อที่จะดูเอฟเฟกต์ของ Baraggan นะครับนะ โอเคนะครับ ซึ่งแบบโหเท่อยู่นะครับ ผมว่าเท่อยู่นะ ถ้าผมทำเป็นร่าง 6 ดาวน่าจะเท่มากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์กันนะครับ เอฟเฟกต์เป็นแบบท่าอะไรครับเนี่ยท่าอะไรเนี่ยใครเคยดูก็ฝากบอกผมด้วยนะครับ ว่าคือท่าอะไรนะครับ โอเคครับ อัปเกรดขั้นแรกครับ 2,000 เพิ่ม damage ไป 2,250 นะครับ อัปเกรดไป ก็เป็น 3,500 นะครับ damage อัปเกรดขั้นต่อไปเนี่ยเป็น 3,000 เพิ่ม damage ไป 3,500 นะครับ ก็เป็น 7,000 นะครับ โอเคครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ อัปเกรดขั้นต่อไปเนี่ยก็เป็น 5,000 นะ เพิ่มระยะ 5 เพิ่มค่าโจมตีใหม่นะครับ แล้วก็เพิ่ม damage อีก 4,000 นะครับ อัปเกรดไป โอ้ท่าอะไรครับเนี่ย ปล่อยแบบความมืดไปโจมตีแล้วครับ เดี๋ยวผมมาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ อัปเกรดไปครับ ขั้นที่3เนี่ยก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ skill เป็นแบบนี้นะ น่าจะเป็นแบบคล้ายๆกับปล่อยพลังความมืดไปโจมตีนะครับ อัปเกรดขั้นต่อไปนะครับ 6,500 เพิ่ม damage ไป 6,000 นะครับ โอเคครับ เป็น 17,000 แล้วนะครับตอนนี้ อัปเกรดขั้นต่อไปก็เป็น 7,500 นะครับ เพิ่ม damage ไป 8,000 แล้วเพิ่มระยะ 5 นะครับ แล้วเปลี่ยนค่าโจมตีนะครับ อัปเกรดไปเลย damage ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 25,000 นะครับ ไม่โจมตีแอร์นะครับ ถ้าเป็นแบบ ถ้าโจมตีแบบปล่อยอะไรไปก็ไม่รู้ครับ ปล่อยแบบท่าอะไรสีแดงๆไม่รู้ครับ โอ้ มาไว้ตรงนี้ครับ เดี๋ยวลองเอามาไว้ตรงนี้นะ ใช้เงินอัปเกรดเนี่ยน่าจะประมาณ 24,000 นะครับ ประมาณ 24,000 นะ 24,600 กว่าๆนะครับนะ เท่าที่ลองมองนะ เดี๋ยวเราทำการเริ่ม buff กันเลยดีกว่านะครับ ทำการเริ่ม buff เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวทำการ buff ไว้แถวนี้นะครับ เริ่มกด buff ไปครับ damage จะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ 87,500 นะครับสำหรับเวล1นะ สำหรับเวล1เนี่ยก็ damage อยู่ที่ประมาณ 87,500 นะครับนะ ซึ่งแบบตัวนี้ก็มีข้อมูลไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมนั้นยังไม่ได้ทำแบบ 6 ดาวนะครับนะ ซึ่งเดี๋ยวถ้าผมทำ6ดาวเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะครับผม bye ครับ